ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ติดตามบ้านสวนออมสินทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมพามาดูทุเรียนซ่อมที่สวนนะครับ พอดีโคกนี้นะฮะ ต้นเดิมเขาได้ กลับบ้านเก่าไปแล้วนะครับผมหลังจากที่เขา ไม่ตายนะครับ แต่ไม่โตนะครับ ผมก็ ทำการ ดึงรากออกมานะครับ แล้วลองมาศึกษากันดูนะครับว่า ก็คือพบว่า รากเขาเนี่ย ไม่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับผม ด้วยปัจจัยอะไรหลายๆอย่างนะครับ ที่เราดูแลเขานะครับ อาจทำให้รากเขาเสียหาย หรืออาจจะเป็นที่ต้นพันธุ์ของเขานะครับ ว่า รากเขาอาจจะไม่แข็งแรงอยู่แล้วนะครับผม อาการของต้นเดิมก็คือ ต้นที่ผมบอกครับ ต้นนี้เป็นต้นที่ไม่สวยประจำสวนใครติดตามจะทราบดีนะครับ ก็จะแตกใบใหม่มา แล้วก็ขอบใบก็จะไหม้อยู่เรื่อยๆนะครับ ใบที่เริ่มแก่ก็จะ เสียหายอยู่เรื่อยๆนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร แต่แทงยอดดีนะครับ พอหลังๆเขาเริ่มเหมือนหมดกำลังนะครับ เขาก็เริ่มไม่ค่อยแทงยอดละ ก็ ทนเขามา 4-5 เดือนแล้วนะครับ ก็ ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ เราจะไม่เสียเวลานะครับผม เราจะไม่เสียเวลา เราจะไม่ประคบประหงมเขานานขนาดนั้นนะครับ ผมก็พอดีว่ากำลังให้น้ำอยู่พอดีนะครับ ผมอาจจะไม่เข้าไปใกล้ต้นมาก นะครับ ต้นนี้นะครับเป็นต้นซ่อมนะครับ ก็ ราคาก็ไม่แพงนะครับผม ราคาไม่แพงนะครับผม ต้นนี้อาจจะ ดูใบเหลืองๆหน่อยนะ นี่ต้นนี้ อันนี้จะเป็นต้นเม็ดเก่าที่ผมปลูกไว้ เกือบเท่ากันเลยนะฮะ เกือบเท่าต้นเม็ดผมเลย ให้ดูรอบๆ ก็ใบตั้งชูชันดีนะครับ แต่เหลืองนะ เหลือง เพราะว่าผมไม่ได้กางสแลมนะครับ ผมไม่ได้กางสแลมให้เขา แล้ว โดนแดด แต่เช้ายันเย็นนะครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งนะครับ ซื้อมาพร้อมกัน ปลูกพร้อมกัน ซื้อมาจากที่เดียวกันนะครับ ตรงนั้นจะ หลังจากบ่ายสองไปแล้วเขาจะได้ร่มนะครับ ร่มเป็นหลังคาบ้านนะครับ จากเพื่อนบ้าน คุมเขาพอดี ต้นนั้นจะเขียวมากๆเลย ใบเขายังปกติอยู่ ต้นนี้จะใบเหลืองหน่อย เพราะว่าโดนแดดแรง นะครับ สำหรับการปลูกทุเรียนเนี่ย ก็พื้นฐานการปลูกก็คือ ปลูกด้วยการยกโคกนะครับ ปลูกด้วยการยกโคก ผมจะรื้อโคกออกบางส่วนนะครับ แล้วเอาถุงตั้ง แล้วโกยดินขึ้นมากบเสมอปากถุงนะครับ แล้วหาฟางมาปิดบางๆ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มแบบนี้ แค่นั้นเองนะครับ ไม่ต้องรองก้นหลุม ไม่เอาปุ๋ยใดๆทั้งสิ้นนะครับ รองก้นหลุม นอกจาก พวก สารกำจัดเชื้อรา อันนั้นอะ พอได้พวกไตรโคเดอร์มาอะไรพวกนี้ครับ หรือพวก เมทาลิซิลอะไรพวกนี้ครับลองก้นหลุมบางๆไว้นะครับแล้วก็เอาเขาตั้งแล้วก็เอาดินกบด้านข้างนะครับจะไม่กบด้านบนเขานะ แล้วก็หาพวกไตรโคเดอร์มามาลาดรดนะครับเพื่อป้องกันเชื้อราเข้าทางรากนะครับในกรณีที่เขา รากบางส่วนอาจจะช้ำ อาจจะ ฉีกขาด จากการที่เราไปกระทบ ตอนปลูกอะไรประมาณนี้ครับ ก็เป็นทางเป็นการป้องกันเขา ให้เขาไม่ให้เชื้อราเข้าต้นนะครับผม ก็ปลูกง่ายๆแล้วก็รดน้ำนะครับ ความจริงอ่ะควรจะอย่างต้นเนี้ย ผมมองว่าผมจะ บังสแลมให้เขาดีไหมเพราะว่าเขาเหลืองค่อนข้างเยอะอยู่ เหลืองค่อนข้างเยอะนะครับ ใบเหลืองค่อนข้างเยอะ อย่างที่เขาบอก มันขาดน้ำไปรอบนึงจำได้ไหมฮะตอนที่ผมเปลี่ยนหัวน้ำใหม่ถ้าใครตามคลิปเก่านะครับคือปลูกปุ๊บแล้วขาดน้ำโคตรอันตรายเลยบอกเลยว่าอันตรายมากนะครับสำหรับทุเรียนปลูกใหม่เนี่ย ถ้าปลูกแล้วดินในถุงแห้ง เกิน2 วันอย่างเงี้ย รากข้างในเขาจะเสียหายเลยนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะถึงขั้นนั้นหรือเปล่านะ แต่ดินรอบๆนี่คือแห้งฝุ่นขึ้นเลยผมก็ กลัวเขาอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนั้นผมยังไม่ชินกับหัวน้ำหัวนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวติดตามดูกันนะครับว่าโคกนี้จะ รอดไหม นะครับ ก็ผมก็อย่างนี้แหละครับต้นไหนไปไม่รอดผมก็ซ่อมไปเรื่อย นะครับ เราปลูกเพื่อการเรียนรู้นะครับผมไม่มีใครบอกเราได้นะครับว่าทุเรียน ที่นี่นะฮะที่สวนบ้านสวนออมสินเนี่ยปลูกยังไงถึงจะรอดนะครับไม่มีใครบอกเราได้นอกจากเราทำเองเนาะ โอเคนะครับวันนี้ก็เอามาชมกัน มาอัปเดตกันแล้วกันเนาะถือว่าเป็นEP ที่1ของต้นนี้ก็แล้วกันนะครับพอดีว่าตอนปลูกเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายวันนั้นรีบๆด้วยนะครับรีบๆกลัวจะมืดค่ำซะก่อนก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดู นะครับก็ถือว่าเป็นการลงปลูกได้ประมาณ2สัปดาห์ละ ประมาณ2สัปดาห์ก็ใบเหลืองๆนะครับแดดแรงมากก็คิดว่าหน้าฝนแล้วก็ว่าจะไม่กางแสลมให้ เดี๋ยวดูก่อนนะบ่ายนี้ เห็นเขาบอกว่าช่วงนี้ฝนจะทิ้งช่วงไปพักนึงก็อาจจะต้องกางแสลมช่วยนะครับผมเพราะว่าผม ซื้อมาจากร้านเนี่ย ซื้อมาจาก โซนคลอง15นะครับ อากาศก็คล้ายๆกับบ้านผมเท่าไม่ห่างกันเท่าไหร่อากาศก็คล้ายๆกันนะครับแต่เขาอยู่ในสแลมผมเอามานี่ก็มาพักแดดแค่ 2-3 วันนะครับแล้วลงปลูกเลยก็ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงเนาะ ครับปกติแล้วผมจะตั้งทิ้งไว้นะครับต้นอื่นๆเนี่ยรุ่นพี่เนี่ย ที่เห็นรอดๆกันเนี่ยปลูก แล้วรอดนะครับยังไม่ตายใช้คำว่ายังไม่ตายดีกว่า <laughs> ผมจะตั้งไว้ เลี้ยงแดดที่นี่ไว้ประมาณ 3-4 สัปดาห์นะครับเกือบเดือนนะฮะประมาณเกือบเดือน จนรู้สึกว่าเขาเริ่มปรับตัวได้ถึงจะลงปลูกนะครับแต่มีต้นนี้ใจร้อนไปหน่อย นะครับก็เรียนรู้กันไปนะครับผมวันนี้ก็ เท่านี้ก็แล้วกันเนาะก็เป็นอัปเดตทุเรียนเล็กปลูกใหม่ปลูกซ่อมของที่สวนนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับฝากกดติดตามด้วยนะแล้วเดี๋ยวผมจะอัปเดตต้นนี้ให้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ